เอ ไอ ไม่ควรที่จะถูกมาใช้แทนที่มนุษย์ จุดสำคัญคือการที่มาช่วยทำให้ชีวิตของมนุษย์ดีขึ้น
ซึ่งเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดได้
กิรติ เทิดนิธิ Senior Data Scientist KBTG Mission ของ KBTG Labs เรามุ่งเน้นที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าให้กับธนาคารกสิกรไทย บริษัทในเครือ ลูกค้า แล้วก็คู่ค้าต่างๆ และอีกทั้งภาคส่วนต่างๆในสังคมผ่านงานวิจัยพัฒนาและการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาด แล้วก็ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแข็งแกร่งของ KBTG Labs ผมว่ามี สาม ส่วนครับ หนึ่ง เกิดจาก Talent เรารวม Talent เก่งๆ จากที่ต่างๆ ทุกมุมโลกนะครับ เข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ empower เขา ซึ่งเราเชื่อว่าการที่มี Talent อยู่ด้วยกันและ empower เขาเนี่ยจะสามารถเพิ่มโอกาสในการทำ innovation ใหม่ๆ ให้สำเร็จได้นะครับ อันที่ สอง คือ collaboration เรา collaborate กับสถาบันการศึกษา แล้วก็หน่วยงานวิจัยต่างๆ ชั้นนำทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ เพื่อนำองค์ความรู้ใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้กับงานของเรา และส่วนสุดท้ายก็คือเราสามารถทำงานได้อย่าง end to end เรามีงานส่วน สาม ฟังก์ชันหลักๆ ที่สำคัญก็คือ Research and Technology User Experience แล้วก็ Business and Product Development ซึ่ง สาม ส่วนนี้สามารถทำให้งานของเราเนี่ยผลักดันตั้งแต่จุดเริ่มต้น ซึ่งก็คืองานวิจัย จนไปถึงการ commercialize ออกไปสู่ตลาด ผ่านทางบริษัทกสิกร X ของเราได้ ทาง KBTG Labs เราจะให้ความสำคัญกับ เอ ไอ เป็นอย่างมากนะครับ เพราะเราเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาสร้าง Impact ให้กับโลกนี้มหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่นะครับ skill ใหม่ๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงงานครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทาง KBTG เนี่ยเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเสริมศักยภาพของพนักงานให้มีขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้น สามารถแข่งขันได้ในระดับ regional หรือระดับโลก ซึ่งตัวของ เอ ไอ เนี่ยเราคิดว่าจุดสำคัญคือการที่มาช่วยทำให้ชีวิตของมนุษย์ดีขึ้นนะครับ เอ ไอ ไม่ควรที่จะถูกมาใช้แทนที่มนุษย์นะครับ เมื่อเราอยู่ร่วมกันไปเนี่ยผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่แค่ทำให้บริษัทของเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ แต่จะส่งผลถึงสังคมถึงประเทศไทยยกระดับการแข่งขันประเทศของเราให้มีความสามารถมากขึ้นใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า เราจะเดินตามแนวทางที่เรียกว่า Human First เอ ไอ First นะครับ เอ ไอ คู่กับคนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ผมธีรัตน์ศักดิ์เดชยนต์ Senior Research Engineer KBTG ครับ ผมขอแบ่งผลงานของ KBTG Lab ที่ผ่านมาออกเป็น สาม หมวดหมู่แล้วกันนะครับหมวดหมู่แรกก็คือเป็นเรื่องของการนำ Data กับ เอ ไอ เอาไปประยุกต์ใช้ใน Use Case ต่างๆ ซึ่ง Use Case ที่เราเอาไปใช้เนี่ยก็จะมีหลากหลายมากเลย อย่างเช่นการนำเทคโนโลยี Computer Vision ไปช่วยในใช้ในการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า แล้วก็ปัจจุบันมีการขยายต่อยอดออกไปทันผ่านทางบริษัท เค เอ็กซ์ เพื่อพัฒนาไปเป็นโซลูชันสู่ตลาดภายนอก หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสภาพรถนะครับ หรือว่า Car Inspection เอ ไอ ที่เอาไปช่วยในการเปิดประกันได้ใช้ในการตรวจสภาพรถ เพื่อให้การตรวจสภาพรถเนี่ยมีความถูกต้องแล้วก็เป็นมาตรฐานเพิ่มขึ้น หรือว่าจะเป็นอีกกลุ่มงานหนึ่งคืออย่างเช่นเทคโนโลยี เอ็น แอล พี นะครับคือการประมวลผลทางภาษา ที่เราเทคโนโลยีตัวนี้ไปช่วยใน use case ในระบบ call center ที่ทำให้ call center เนี่ยสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆ ที่เป็นฐานข้อมูลภายในของบริษัท แล้วก็เอาไปตอบบริการหรือตอบลูกค้าต่างๆ เวลาเวลาลูกค้าโทรเข้ามาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อย่างเช่นตัวแชทบอท KBank Live นะครับในตัว ไลน์ นะครับที่เราก็พัฒนาตัวสมองขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นนะครับหรือว่าล่าสุดก็จะมีเทคโนโลยี แอล แอล เอ็ม นะครับหรือว่า Large Language Model ที่เราก็การพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาด้วยเพื่อให้เราสามารถตอบเรื่องต่างๆเนี่ยได้อย่างฉลาดมากขึ้น อย่างตัว แอล แอล เอ็ม ตัวล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวไปคือที่ชื่อว่าทะเลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แอล แอล เอ็ม ที่สามารถตอบความรู้ทางธนาคารได้ดี ส่วนสุดท้ายก็คงเป็นงานเกี่ยวกับทางด้าน Data Science นะครับการทำงานของ Data Science เนี่ยก็จะค่อนข้างทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานทางธุรกิจครับอย่างเช่นเราก็จะมีหลาย ๆ เคสที่เราเข้าไป work ร่วมกันกับทางธนาคารทาง KBank จะเป็นการประเมินราคาสินเชื่อต่างๆ ประเมินความสามารถในการชำระคืนสินเชื่อเรื่อง credit score เป็นยังไง ก็เป็นสิ่งที่ทาง Data Science ก็ได้เข้าไป work กับทางธนาคาร หมวดหมู่ที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของผลงานวิชาการ ที่ก็เป็นผลงานที่เราทำในช่วงที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าเวลาเราพัฒนาตัว Data หรือ เอ ไอ เองเนี่ยแน่นอนว่าเราก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว แต่เมื่อเราไปลองทดลองใช้ดูแล้วว่าเทคโนโลยีนี้ตอบโจทย์ของเราหรือไม่บางทีเราก็เจอช่องว่างว่าเรายังสามารถพัฒนาอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นได้ จนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีผลงานวิชาการที่ตีพิมพ์ไปตามงานประชุมนะครับแล้วก็วารสารต่างๆ ในระดับนานาชาติเนี่ยประมาณ สามสิบ paper แล้วนะครับส่วนสุดท้ายก็ต้องบอกว่า KBTG Lab เองนอกจากส่วนของ Data ของ เอ ไอ แล้วนะครับก็จะมีตัว Innovation Product หลาย ๆ ตัว ที่มีจุดตั้งต้นริเริ่มมาจากทางหน่วยงานทางตรง KBTG Lab นะครับอย่างเช่น Make by KBank ที่เป็นแอปผู้ช่วยในการจัดการเงินนะครับหรือว่าจะเป็นแอปตัวขุนทองนะครับที่เป็นเหรัญญิกช่วยในการเก็บตังค์อยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับแล้วก็มีเหมียวจดนะครับล่าสุดที่เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการจดบันทึกรายจ่ายโดยอัตโนมัติ ทีมงานทางด้าน Data กับ เอ ไอ เนี่ยถ้าแบ่งเป็น role ในบริษัทนะครับจะมี สาม role หลักๆนะครับ role แรกก็จะเป็น Data Scientist นะครับแล้วก็จะมี Research Engineer แล้วก็ Machine Learning Engineer นะครับทั้ง สาม role เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหรือสร้างตัว เอ ไอ โมเดลใหม่ๆนะครับฝึกสอน เอ ไอ โมเดลจนกระทั่งเมื่อได้ เอ ไอ โมเดลที่มีประสิทธิภาพที่ดีแล้วนะครับก็จะมีทีม Machine Learning Engineer นะครับที่นำตัว เอ ไอ โมเดลตรงนี้ออกไปใช้นะครับสร้างเป็น Service ทำให้ทำงานตอบโจทย์กับธุรกิจจริงๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรวดเร็ว นอกจากส่วนงานของ Data เอ ไอ แล้วจริงๆถ้าพูดถึงตัว Innovation Product เองจริงๆก็จะมีอีกกลุ่มทีมงานหนึ่งเลย role แรกก็จะเป็น Innovation Product Manager นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นอยู่เบื้องหลังตัว Innovation Product ต่างๆรวมถึงโปรเจกต์ทางด้าน เอ ไอ ด้วยนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะพยายามทำความเข้าใจโจทย์ที่ได้รับเก็บ requirement ต่างๆจากทาง Business นะครับแล้วก็กำหนดการวางแผนต่างๆว่าเราจะมีการ release อะไรต่างๆให้กับผู้ใช้งานยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นกลุ่ม Innovation Product Manager ซึ่ง Innovation Product Manager เนี่ยก็จะทำงานร่วมกันกับคนที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่า Service ขึ้นมานะครับก็คนที่ทำ Software Development ในกลุ่มงานนี้เราจะเรียกว่า Innovation Engineer นะครับซึ่งจริงๆเราก็ต้องบอกว่าก็คือ Software Engineer นี่แหละแต่ว่าจะเป็นกลุ่มงานที่มีความเกี่ยวข้องกับ Innovation มากขึ้นนะครับเราก็จะใช้ชื่อว่า Innovation Engineer ส่วนสุดท้ายเลยที่จะบอกว่าขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกลุ่มงานทาง Beacon Interface นะครับเขาก็จะมีความสามารถในการทำ User Research เพื่อเข้าใจ Pain Point ความต้องการต่างๆของของลูกค้านะครับรวมถึงการออกแบบหรือว่าเป็นดีไซเนอร์ในการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็ว เป้าหมายเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปในอนาคตเป็นสามส่วนหลักๆแล้วกันนะครับส่วนแรกคือเราอยากจะ connect กับลูกค้ารวมถึงภาคธุรกิจให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้เข้าใจโจทย์จริงๆว่าโจทย์หรือว่า pain point ที่เกิดขึ้นอยู่กับลูกค้าหรือกับภาคธุรกิจมีอะไรบ้างเพื่อเราจะได้สามารถสร้าง solution ที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้จริงๆนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการทำการทดลองเนื่องจากวิธีการได้มาซึ่งงานวิจัย Research หรือ Innovation เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากการทดลองหรือว่าการทำ Experiment ทั้งนั้นส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของการ leverage ecosystem ต่างๆที่เรามีนะครับเราทำงานใกล้ชิดกับทาง KBank นะครับเราก็จะได้โจทย์ต่างๆที่สามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้จริงๆนอกจากนี้เรายังมี เค เอ็กซ์ วี ซี ที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลด้านการลงทุนในบริษัทต่างๆซึ่งเราสามารถ ทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้เทคโนโลยีมาแล้วพัฒนาให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดได้นะครับนอกจากนี้เองเราก็จะมีโครงการ KBTG Campus นะครับที่เรามีการทำงานร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยหน่วยงานทางด้านการศึกษาต่างๆเพื่อเพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของความสามารถของบุคลากรนะครับให้ดียิ่งขึ้น